ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไงดีอะ ครับผมเดี๋ยวผมรีบคุยนะ สวัสดีครับขอบคุณ ที่มานะครับ ขอบคุณที่มา ไหนไหนมีตะไคร้ไหม โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะระวังไม่สบายนะฮะ งั้นตกเลยฮะล้อเล่น ล้อเล่นนะล้อเล่น ปากตะไคร้เหรอ น้ำท่วมเลยนะ อ๋อสวัสดีครับ
แต่แฟนเราเป็นหมอนะ
จริง
หมอเนี่ย
อ๋อหมอเนี่ยหมอนี่ เล่นได้เล่นได้เล่นเลยเล่นเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ หมอนี่มันหล่อจังเลย ส่วนผมอะ actor นะครับ โอ้ย ใครไม่สบายง่ายมากนะครับระวังนะฮะ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง นี่ครับผมพี่โบรับให้หน่อยได้ไหมขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเอาเลยครับผมแข็งแรงครับผมแข็งแรงดี ใช่ใช่ครับผม ขอบคุณนะฮะถ่ายเลย ถ่ายก่อนนะมาถ่ายเลย คือคอนเทนต์วิ่งเข้าหาไหมแต่ละวันนะมา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมว่าโอ้เสื้อสวยมากนะ ครับผมครับครับผมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ของพี่ไบร์ทเหรอครับโอ้ยขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ แป๊บนึงนะ ผมพยายาม เดี๋ยวทุกคนดีนะครับขอบคุณที่มานะขอบคุณที่มานะ ขอบคุณที่มานะ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ข้างหลังเป็นไงบ้างครับโอเคนะ เดี๋ยวครับสวัสดีครับฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนที่มาวันนี้นี่คือแบบสู้มากเลยนะ เก่งมากทุกคน ผมจะจำวันนี้ไว้ <laughs> อะไรนะ ไปรับยาที่ไหนเหรอ อ๋อเบิกค่ายาเอาละ เอาละ ครับผม ได้ครับงั้นเรามาถ่ายรูปกันก่อนเนาะ ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่ง <laughs> ขอโทษด้วยจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์กับข้างบนก่อนว่าทำไมถึงปล่อยคิวฝนมา ครับผมครับผมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม นะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณวันนี้ขอโทษด้วยจริงๆครับขอโทษนะ ครับผม ขอโทษ รักนะรักดีๆนะ ระวังนะ เราฝนก่อนเราฝนก่อน ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เหมือนในซีนที่หนังเกาหลีเนาะอย่างเงี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยกระเป๋า โอ้ย